โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าแฟรี่ขอนแก่น เรามาเล่นสงกรานต์กัน นะครับเชิญดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็ บ่าย 3เอาไม่มองง่ายๆพี่
ก็เวลาเท่านี้แหละครับ
เวลาเขาไม่นั่นพี่
ตอนนี้ นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปที่
ไป
ถนนข้าวเหนียวนะครับเดี๋ยวตามกันมาเลย
อืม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 
ตอนนี้ก็บ่าย 3:12 นาทีแล้ว
เออ
เราก็เดินไปเรื่อยๆของเรา
นี่ก็บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นะครับถ่ายพี่อาร์ด้วยนะครับพี่อาร์ทาแก้ม
ไป มั่วซั่ว
สาว
ไม่รู้เรื่อง
ครับเดี๋ยวไปเดินตอนนี้จะไปถนนข้าวเหนียวครับ
เมื่อกี้ผมก็โดนจกตานะครับ
ครับ
เมื่อกี้
เดี๋ยวเราจะไปถนนข้าวเหนียวครับ
ก็โดนล้วงตาเมื่อกี้ไม่ใส่แว่นตาอยู่ เป็นยังไง เรามองไม่ทั่วว่า
มันถ่ายได้นานไหม
คนก็จะเยอะ
นานครับ
คือหมดจะให้จับทำไมวะ
ตอนกลางคืนยิ่งสนุกกว่านี้ครับอันนี้แค่บรรยากาศตอนเย็นๆเองครับ
อ๋อที่พี่ เอามาที่ผมครับ เล่นแป้งอย่างเดียว สีแล้วครับ เราเลยเดินไปที่ ถนนข้าวเหนียวที่ว่าเขาจะเล่นเวฟ ที่ว่าขึ้นมนุษย์ ทำลายสถิติโลกวันนี้
แต่ตอนนี้เขายังไม่เล่นกันหรอครับ
แต่วันสุดท้ายครับเหลือเวลาอีกประมาณ4 ชั่วโมงครับ เขาจะเล่นการทำลายสถิติ ระยะทางของถนนก็700 เมตรครับ ในการเล่น จะมีเวทีมากกว่า 10 เวทีในการเล่นนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้บ้าง
ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนนี้เสียงดังมากเลย ได้ยินกันหรือเปล่า แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปที่ไอ้สี่แยกอะไรเขาเรียกว่าสี่แยกถนนศรีจันทร์
ยังไม่ถึงนะครับ
ใกล้จะถึงแล้ว
หยุดได้ตรงไหนวะ หยุดพักก่อน
อะไรกดตรงรูปเนี่ย